วิธีสมัครใช้งานสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ กดสมัครสมาชิกที่นี่ กรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วกดถัดไป กรอก OTP แล้วกดถัดไป กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน กดยอมรับข้อตกลง แล้วกดถัดไป หลังจากสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าสู่ระบบจากชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ตั้งไว้ได้เลยครับ Thunder Solution ลดเวลาเช็ค เพิ่มเวลาชัวร์ การสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยครับ